สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับทุกคนเข้าสู่รายการ HYPER PIXEL นะครับกับผมอาจารย์ชาติวรชาติสดศรีนะครับ และตอนนี้นะครับเราอยู่ในใจกลางของช็อปที่เพิ่งเปิดใหม่นะครับในห้างแฟชั่นไอแลนด์นะครับซึ่งใครอยู่แถวรามอินทรามีนบุรีเนี่ยพลาดช็อปนี้ไม่ได้เลยนะครับซึ่งช็อปนี้จะเป็นช็อปของอุปกรณ์ IT Gadget แล้วก็โทรศัพท์มือถือจากค่ายที่มีชื่อว่า Realme ครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับอุปกรณ์ของ Realme เนี่ยไม่ได้มีแค่โทรศัพท์มือถือนะครับแต่เขายังมีอุปกรณ์ IT Gadget ที่ใช้ภายในครัวเรือนใช้ในไลฟ์สไตล์นะครับไม่ว่าจะเป็น wristband นะครับแท็บเล็ตหรือแม้กระทั่งพวกอุปกรณ์เสริมต่างๆหรือแม้กระทั่งหลอดไฟอัจฉริยะเนี่ย Realme เขามีขายนะครับเพราะฉะนั้นหลายๆคนที่คิดว่า Realme จะมีขายเฉพาะโทรศัพท์มือถือเนี่ยคิดผิดนะครับเพราะฉะนั้นในช็อปนี้จะมีความสนุกของอุปกรณ์ให้คุณได้เลือกสรรมากมายหลากหลายรูปแบบเลยทีเดียวดีกว่าครับว่าแล้วไม่ให้เสียเวลานะครับเราอยู่กันที่ช็อปของ Realme ชั้น สาม ของห้างแฟชั่นไอแลนด์เดี๋ยวเราไปเดินดูดีกว่าครับว่าในช็อปนี้เขามีอะไรที่น่าสนใจของสินค้าของ Realme กันบ้างไปดูกันดีกว่าครับ และตอนนี้นะครับของว่างก็มาถึงที่เลยนะครับต้องขอบคุณทางแบรนด์นะครับที่ดูแลนะผู้สื่อข่าวแล้วก็คนที่มาเยี่ยมชมบูธอย่างดีเลยทีเดียวนะครับตอนนี้ที่เห็นอยู่ด้านหลังของผมเนี่ยก็จะเป็นโซนจัดแสดงโทรศัพท์มือถือนะครับมีให้ลองใช้มีให้ลองดูมากมายหลายรุ่นซึ่งสินค้าของ
Okay.
Realme เนี่ยก็เรียกได้ว่าในช่วงปีหลังๆเนี่ยครองใจผู้ใช้งานอุปกรณ์ IT อย่างมากมายเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยโทรศัพท์ของเขาเนี่ยอยู่ในเกณฑ์คุณภาพที่ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพที่เรียกได้ว่ายิ่งออกมาใหม่เท่าไหร่ยิ่งคุณภาพดีสเปคดี และก็ราคาเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่กำลังสงสัยหรือกำลังไม่เคยใช้ Realme อยากจะเปลี่ยนใจมาลองใช้ Realme เนี่ยผมบอกให้เลยนะครับว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนแผนการตลาดแล้วแล้วเขาก็มีความมุ่งมั่นที่จะทำสินค้าที่ดีมากๆเนี่ยออกมาสู่ท้องตลาดแต่ในขณะเดียวกันก็ออกมาเอาใจคนที่งบน้อยแต่อยากได้ของดีใช้นะครับเขาก็มีหลากหลายราคาตั้งแต่หลักไม่กี่พันนะครับจนถึงราคา สองสาม หมื่นเลยทีเดียวซึ่งก็ถือได้ว่าอยู่ตรงนี้ทั้งหมดแล้วสามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้ตลอดเวลาเลยนะครับใครสะดวกตอนไหนก็มาดูได้เลย และตอนนี้นะครับที่เห็นอยู่บริเวณชั้นเนี่ยก็จะเห็นว่ามีสินค้ามากมายเลยนะครับซึ่ง Realme อย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับไม่ได้มีแค่โทรศัพท์มือถือนะครับเขามีนี่เลยครับแปรงสีฟันนี่เป็นแปรงมอเตอร์ไฟฟ้านะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยราคาจำหน่ายก็มีหลายรุ่นนะครับมีแต่หลักไม่กี่ร้อยไปถึงราคาพันต้นๆเองครับแล้วก็มีหลอดไฟอัจฉริยะนะครับที่เราเห็นอยู่ตรงนี้มีนาฬิกาเจ้าตัวแบรนด์นะครับนี่สวมใส่แล้วเท่ที่สำคัญที่สุดเนี่ยราคาไม่แพงเลยนะครับพันกว่าบาท สองพัน ก็มี ราคาไม่ถึงพันก็มีด้วยนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นแบบสไตล์หน้าตาแบบนาฬิกาเป็น
Okay.
touch screen นะครับ เจ๋งมากๆ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีอุปกรณ์อย่างเช่นพวกบรรดาบลูทูธนะครับที่เป็นหูฟังนะครับ earbud ต่างๆ ของทางค่าย Realme เนี่ยเขาก็มีให้เลือกครบเลยนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่ามีให้เลือกมากมายหลากหลายรูปแบบไอ้ที่เห็นเป็นรูปโดนัทอันนี้นะครับ อันนี้ไม่ได้ขายโดนัทนะครับ อันนี้น่าจะเป็นตัวอุปกรณ์ตัวนี้ครับ เป็น night light นะครับ เป็นเหมือนโคมไฟนะครับ ซึ่งโคมไฟตัวนี้ตรวจจับการเคลื่อนไหวหรือ human detection ด้วยนะครับ ถ้ามีอะไรเคลื่อนที่เคลื่อนไหวผ่านมาตอนกลางคืนเนี่ย ตัวนี้ก็จะสว่างติดอัตโนมัติ เรียกได้ว่าถ้าไปไว้ในห้องนอน หรือจะลุกไปเข้าห้องน้ำตัวนี้ก็จะติดทำให้เรามองเห็นทางนะครับ ไม่ต้องไปคลำหาทางเปิดไฟสะดวกมากๆเลยนะครับ
Okay.
ตัวนี้ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทถูกมาก แล้วก็มีเจ้าตัวตัวนี้นะครับ Realme Buds คิว ทู เอส ที่นี่ก็มีจำหน่ายนะครับ นี่เห็นไหมน่าสนใจมากๆ อันนี้น่าเอามาลองรีวิวมากๆเลยนะครับ ใครที่สนใจหูฟังของ Realme เนี่ยมีหลายตัวมากๆนะครับ หวังว่าได้มีโอกาสรีวิวให้กับทาง Realme นะครับ และตัวนี้นะครับก็เป็น Realme Watch นะครับ ซึ่งอย่างที่บอกนะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งตัวอุปกรณ์ที่ใช้กับโทรศัพท์มือถือ ซึ่งในยุคนี้ในยุคปัจจุบันเนี่ย ใครที่เป็นสาย IT Gadget ตัวนี้เรียกได้ว่าต้องมีติดตัวกันไว้อย่างแน่นอน นี่เห็นไหมซึ่งตัวนี้มันเจ๋งมากๆ ตัวที่ชาร์จเนี่ยเป็นแบบระบบแม่เหล็กนะครับ วางไปปั๊บติดปุ๊บชาร์จเลย อันนี้เจ๋งมากๆ ไม่ต้องมาเจอปัญหาว่าล็อกแล้วมันไม่ยอมชาร์จนะ แต่ตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าราคาจัดจำหน่ายอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เอ่ยตัวแพงสุด โอ้ ราคาแพงสุดนะฮะตัวนี้ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท น่าสนใจมากๆครับ ไปดูตรงนู้นกันดีกว่า และตอนนี้นะครับที่อยู่ตรงข้างหน้าของเรานี่นะครับนี่คือโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ล่าสุดของทางค่าย Realme นะครับเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมานี่เองครับและตอนนี้ตัวจริงก็อยู่ตรงนี้แล้วนะครับนี่เป็นโทรศัพท์มือถือที่มีชื่อว่า จี ที Neo สาม ที กับ จี ที Neo สาม ซึ่ง สอง รุ่นนี้จะมีราคาแตกต่างกันนะครับถ้าเป็น จี ที Neo สาม ที จะราคาจัดจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับแล้วก็ถ้าเป็นตัว จี ที Neo สาม เฉยๆ ตัวนี้สเปคจะแรงมากนะครับ แล้วก็ราคาจัดจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แต่ว่าจริงๆ แล้วเนี่ยของเขาเขาจะมีตัวที่เป็นซีรีส์ที่เรียกว่าเป็นตัวสเปคแรงโหดๆของเขาด้วยเหมือนกันนะครับ ก็จะราคาประมาณ สองหมื่น กว่าบาท เดี๋ยวจะพาไปดูกัน ตรงนี้ก็จะเห็นว่ามีมัสคอตนะครับ เป็นตุ๊กตาของทางค่าย Realme นะ เนี่ยไม่แน่ใจว่าทำอะไร แต่รู้ว่าน้องน่ารักนี่เป็นมัสคอตของเขานะครับ ซึ่งเวลาไปที่ช็อป Realme คุณก็เจอไอ้เจ้าตัวเหมียวตัวนี้อยู่ตลอดเวลา นี่ใส่แว่นตาแบบโคตรเฟี้ยวนะฮะและที่เห็นเขาดีไซน์ display ตรงนี้ออกมาเป็นรางเหมือนรถแข่งเนี่ยเพราะเขากำลังจะสื่อความหมายเห็นว่าโอ้โหเครื่องเขามันเร็วแรงและก็เร็วมากๆเลยนะครับเรียกได้ว่าเอาซุ้มของการเล่นเกม
Okay.
จี ที โอ มาตั้งไว้ให้เลยนะเออ MotoGP เนี่ยมาตั้งไว้ตรงนี้เลยเนี่ยแล้วก็จะมีให้คนมาลองเล่นนะครับซึ่งก็จะเห็นได้ว่าบรรยากาศในร้านสนุกสนานมากๆ มาเล่นฟรีได้เลยนะครับแล้วก็จะเห็นได้ว่าโทรศัพท์มือถือของเขาเน้นเรื่องของการใช้ประสิทธิภาพแล้วก็ศักยภาพในการให้มันเล่นเกมได้ค่อนข้างรวดเร็วและก็แรงมีหลายรุ่นทีเดียว ซึ่งวันนี้คงไม่ได้มารีวิวเจาะลึกในแต่ละรุ่นนะครับแต่ให้เห็นภาพคร่าวๆแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูว่าสเปคเป็นยังไง แล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่า Realme ไม่ได้มีดีแค่โทรศัพท์มือถือนะครับ แต่ตรงนี้ที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นอุปกรณ์ IT Gadget หลากหลายรูปแบบนี่มีน้องเหมียวด้วยนี่น้องเหมียวอยู่นี่น่ารักไหมเมียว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 นี่ฮะตัวนี้น่ารักมาก แล้วก็แน่นอนนะครับเขาก็ยังมีนี่เลยโอ้โหเฮ้ยเครื่องดูดฝุ่น <laughs> อันนี้สุดยอดเลยอ่ะเครื่องดูดฝุ่น Realme นี่ Tech Life Handle Vacuum Cleaner เป็นแบบไร้สายด้วยนะเออสุดยอดเลย แล้วก็นอกจากนั้นเขาก็ยังมีนี่เลยฮะถ้าเกิดคุณผู้ชมได้เห็นตรงนี้ ถ้าเกิดคุณผู้ชมได้เห็นตรงนี้นะครับจะเห็นว่ามีเจ้าตัวหุ่นยนต์ดูดทำความสะอาดภายในบ้านด้วยซึ่งผมก็ชอบใช้เหมือนกัน อันนี้ก็เรียกได้ว่ามีให้เลือกมากมาย สินค้าของ Realme เนี่ยเขามีการประกาศตัวเมื่อตอนช่วงปีใหม่ไปแล้วนะว่าจริงๆแล้วเขาจะเอาจริงเอาจังด้าน IT Gadget นะครับและก็จะผลักดันสินค้าเข้ามาในท้องตลาดไทยเนี่ยอีกเป็นร้อยชนิดเลยนะครับเรียกได้ว่าใครที่กำลังเข้าใจเอ๊ะทำไมเห็น Realme ทำไมมันขายหลายอย่างจังทำไมขายทุกอย่างเลยเขาเรียกได้ว่ากำลังจะทำตัวเองให้เป็นเจ้าพ่อของโลก ไอ โอ ที อย่างเต็มรูปแบบนั่นเองครับใครที่สนใจและอยากจะติดตามสินค้าเจ๋งๆของทาง
Okay.
Realme นะไม่ต้องคิดเยอะมีช็อปอยู่แล้วหลายที่นะครับเปิดมาใหม่ล่าสุดก็อยู่ที่ห้างแฟชั่นไอแลนด์นะครับชั้นสามนะครับชื่อมันเขียนไว้ตรงๆเลยนะครับว่า Realme เพราะนั้นสามารถเข้ามาใช้บริการมาดูสินค้ามาเลือกสิ่งที่คุณต้องการได้ดูแล้วยังไม่ตัดสินใจซื้อไม่เป็นไรขอให้มาเที่ยวชมรับรองนะครับชาว Realme ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนแล้วก็ผู้ที่ชอบและหลงใหลเทคโนโลยีอย่างแท้จริงครับสำหรับวันนี้ผมวรชาติ
Okay.
สันศรีต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ